บทที่ 26 หลังจากฆ่าทหารรับจ้างแล้วหลินเย่าหยางก็หยุดยืนเงียบๆต่อหน้าโคเฉวียนและจ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชาในที่สุดผู้คนในค่ายเล็กๆแห่งนี้ก็กลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งหลังจากที่เอฟเฟกต์เวียนหัวชั่วคราวผ่านไปในแต่ละเต็นท์มีแสงไฟส่องสว่างทหารรับจ้างคอนอ อื่นๆพากันออกมาจากเต็นท์พร้อมกับคบเพลิงในมือเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นสัตว์ร้ายโจมตีอีกแล้วเหรอพวกเขาทั้งหมดรีบวิ่งออกไปด้วยสีหน้าสับสนมีเพียงหญิงสาวชุดดำเท่านั้นที่นั่งเงียบๆภายในผ้าคลุมหน้ามีรอยยิ้มในที่สุดก็มีใครบางคนสังเกตเห็นหลินเย่าหยางและโคเฉวียนจึงพูดด้วยความสับสน กัปตันคุณกำลังทำอะไรอยู่ทหารรับจ้างคนหนึ่งเห็นว่าหลินเย่าหยางและโคเฉวียนยืนอยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังต่อสู้กันดวงตาของทหารรับจ้างสังเกตไปรอบๆและเห็นทหารรับจ้างที่ถูกหลินเย่าหยางเตะนอนอยู่ไม่ไกลหน้าอกที่ยุบลงทำให้ทหารรับจ้างเปลี่ยนสีหน้าอย่างกระทันหันเขาหันไปมองหลินเย่าหยางแล้วตะโกน คุณทำอะไรทำไมต้องฆ่าสหายของเราเมื่อได้ยินเสียงนี้ทหารรับจ้างที่อยู่รอบๆก็มารวมตัวกันหลังจากเห็นศพบนพื้นพวกเขาทั้งหมดก็เปลี่ยนสีหน้าเพราะไม่มีใครตรงนั้นแข็งแกร่งพอที่จะเตะหน้าอกของคนอื่นจนยุบในมุมมองของพวกเขาคนที่สามารถทำได้คือหลินเย่าหยางผู้ที่สามารถจัดการกับแมงมุมหน้าผีเพียงลำพัง มีเสียงดังเซ็งแซ่ไปทั่วพวกเขาทั้งหมดต่างก็ตั้งคำถามว่าทำไมหลินเย่าหยางถึงทำเช่นนี้เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของหลินเย่าหยางที่กำลังจ้องมองโคเฉวียนก็เย็นชาลงโคเฉวียนถูกหลินเย่าหยางจ้องมองจนขนลุกเกลียวเมื่อเห็นว่าทหารรับจ้างทั้งหมดวิจารณ์หลินเย่าหยางอย่างลำเอียง โคเฉวียนปรับอารมณ์อย่างรวดเร็วแล้วพูดกับหลินเย่าหยางด้วยเสียงดังว่าใช่หลินเย่าหยางทำไมคุณถึงทำแบบนี้ทำไมคุณถึงฆ่าพี่น้องทั้งสองของเราโดยไม่มีเหตุผลโคเฉวียนพูดเสียงดังมือชี้ไปที่กระดูกสีขาวที่ถูกหลินเย่าหยางกลืนกินไปแล้วพูดว่าพี่น้องดูสิกองกระดูกที่นี่ก็เกิดจากการฆาตกรรมของหลินเย่าหยางเช่นกันพี่น้องคนนี้ตายโดยไม่เหลือศพไว้ด้วยซ้ำโคเฉวียนพูดด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดราวกับว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจริงอย่างที่เขาพูดโดยธรรมชาติแล้วทหารรับจ้างย่อมเชื่อในกัปตันทีมของพวกเขามากกว่าหลินเย่าหยางที่เป็นคนนอกเสียงแห่งการซักถามดังขึ้นเรื่อยๆหลินเย่าหยางมองโคเฉวียนด้วยสายตาที่ประหลาดใจ ไม่คาดคิดว่าเขาจะกล้าสาดน้ำสกปรกใส่เขาในลักษณะที่ไร้ยางอายเช่นนี้เมื่อโคเฉวียนเห็นหลินเย่าหยางยังคงเงียบและจ้องมองเขาเขาก็ตื่นตระหนกอีกครั้งโคเฉวียนปลุกเร้าอารมณ์ของผู้คนรอบข้างต่อไปและพูดว่าหลินเย่าหยางคนนี้พวกเราไม่ได้ขอแบ่งปันแกนคริสตัลแมงมุมหน้าผีกับเขาไม่คาดคิดว่าพอเห็นสมบัติบนตัวพี่น้องของเราแล้วมาลอบสังหารพวกเขาในกลางดึก เมื่อได้ยินเช่นนี้หลินเย่าหยางก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาเยาะเย้ยและพูดกับโคเฉวียนว่าทักษะการสาดน้ำสกปรกแล้วสวมหมวกใบใหญ่ของกัปตันโคเฉวียนนั้นดีมาก ฉันเกือบจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดแล้วใบหน้าของโคเฉวียนให้ความรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนที่ทำเพื่อเงินตอนนี้นอกจากเขาไม่สามารถปล้นผู้อื่นได้เขายังต้องพยายามเอาตัวรอดโคเฉวียนรู้สึกอับอายแม้ว่าเขาจะเป็นคนผิวหนา โคเฉวียนทำได้เพียงเผชิญหน้ากับหลินเย่าหยางอย่างดื้อรั้นและพูดว่าหลินเย่าหยางอย่ามาเสแสร้งคุณใช้ความแข็งแกร่งในทางที่ชั่วร้ายหลอกลวงผู้คนคุณไม่ดีเท่าหยินจื้อผิงด้วยซ้ำทหารรับจ้างทั้งหมดที่อยู่รอบๆก็ร้องออกมาทีละคนไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป กัปตันอย่าพูดเรื่องไร้สาระกับเขาพี่น้องลงมือด้วยกันเถอะคนคนนี้แข็งแกร่งก็จริง แต่ฉันไม่เชื่อว่าเขาสามารถต่อสู้กับผู้ฝึกยุทธขั้น9 20 คนและกัปตันทีมจอมยุทธขั้นหนึ่งได้อย่าลังเลร่วมมือกันฆ่าคนคนนี้รับแกนคริสตัลมาแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียมพอขายได้ทุกคนจะไม่ต้องทำงานหนักในเทือกเขาสัตว์ร้ายอีกต่อไป มีชายคนหนึ่งในทีมทหารรับจ้างพูดเสียงดังพยายามปลุกเร้าสมาชิกในทีมทหารรับจ้างหลินเย่าหยางมองตรงไปที่ชายที่กำลังสร้างโมเมนตัมเห็นได้ชัดว่าชายคนนี้ให้ความสนใจหลินเย่าหยางอยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นว่าหลินเย่าหยางสังเกตเห็นตัวเองใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ชายคนนี้รู้สึกเหมือนกำลังถูกสัตว์ร้ายจ้องมองความรู้สึกแบบนั้นน่ากลัวจริงๆหลินเย่าหยางยิ้มเยาะมือขวาของเขาควบแน่นแสงสีดำแล้วซัดออกไปลูกบอลแสงที่ควบแน่นจากแสงสีดำบินไปหาทหารรับจ้างที่พูดปลุกเร้าเมื่อทหารรับจ้างถูกลูกบอลแสงกระทบร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านไม่มีเวลาที่จะกรีดร้องร่างกายทั้งหมดถูกพันไว้ด้วยแสงสีดำเมื่อแสงหายไปเขาก็กลายเป็นกระดูกสีขาวบนพื้นกระจัดกระจายไปทั่วแล้ว ผู้คนรอบๆตัวเขาร้องอุทานโคเฉวียนก็ตะโกนว่าหลินเย่าหยางคุณกล้าที่จะทำร้ายผู้คนที่นี่คุณคือปีศาจหลังจากนั้นเขาก็โบกมือไปที่ทหารรับจ้างและตะโกนพี่น้องมาร่วมมือกันสังหารปีศาจผดุงความยุติธรรมด้วยคำพูดนี้ทหารรับจ้างและโคเฉวียนก็พุ่งเข้าปิดล้อมสังหารหลินเย่าหยางทันที บางทีตอนนี้โคเฉวียนคนนี้อาจจะเต็มไปด้วยความสุขหลินเย่าหยางคิดในใจอย่างเงียบๆจากนั้นก็มีเสียงคำรามจากทักษะราชสีห์คำรามดังขึ้นทุกคนต่างได้รับผลกระทบจากเสียงคำรามโดยหลินเย่าหยางทุกคนหยุดนิ่งโมเมนตัมของการพุ่งไปข้างหน้าถูกทำลายลงทันที โคเฉวียนได้รับผลกระทบน้อยกว่าใครในทีมเมื่อเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกใจและหวาดกลัวโคเฉวียนตะโกนออกมาอย่างรีบร้อนพี่น้องอย่าลังเลไปต่อ บทที่ 27 ทหารรับจ้างบางคนเคลื่อนไหวและต้องการเดินหน้าต่อไปหลินเย่าหยางก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วตะคอกว่าใครกล้าเคลื่อนไหวตายใบหน้าของหลินเย่าหยางเปลี่ยนมาเป็นดุร้ายตอนนี้เขาโกรธแล้วจริงๆคนอื่นลอบโจมตีก่อนแท้ๆแต่เขากลับถูกโคเฉวียนผู้ไร้ยางอายใส่ร้ายและรุมกระทืบคิดว่าตัวเองเป็นลูกพลับที่อ่อนนุ่มหรือไง มันคาดไม่ถึงจริงๆที่โคเฉวียนไม่กล้ายอมรับว่าถูกจับได้อย่างไรก็ตามสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นวิธีเอาตัวรอดที่สำคัญยะโคเฉวียนคนนี้คิดจริงๆว่าถ้าทหารรับจ้างทั้งหมดรุมเข้ามาจะสามารถกำจัดฉันได้หรือช่างไร้เดียงสาจริงๆความแข็งแกร่งของหลินเย่าหยางในตอนนี้การสังหารผู้ฝึกยุทธขั้น9เหล่านี้เหมือนสับแตงโมและหั่นผักก็ไม่ใช่เรื่องตลก นอกจากนี้ภายใต้พรจากพลังแห่งราชามดหลินเย่าหยางสามารถฆ่าคนและกลืนกินชี่ได้ตลอดเวลาจึงไม่มีการสิ้นเปลืองชี่ตัวเองมากนักการที่จะใช้จำนวนเข้าข่มยังคงคิดง่ายเกินไปเล็กน้อยยิ่งไปกว่านั้นหลังจากฆ่าผู้ฝึกยุทธขั้น9มากมายรางวัลของระบบก็เพียงพอที่จะทำให้ยกระดับอีกด้วย พูดตามตรงหลินเย่าหยางไม่สนใจที่จะฆ่าทหารรับจ้างเหล่านี้ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวตามธรรมชาติของมนุษย์หลินเย่าหยางเองมีความต้านทานต่อการฆ่าที่ไร้สติมากเขาชอบที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองโดยการฆ่าสัตว์ร้ายเว้นแต่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้หลินเย่าหยางยังคงหวังว่าจะฆ่าคนให้น้อยลง หลินเย่าหยางยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของกลุ่มทหารรับจ้างมองไปที่โคเฉวียนและพูดว่าฮ่าฮ่ากัปตันโคเฉวียนใครผิดใครถูกฉันเชื่อว่าคุณก็รู้แก่ใจ เมื่อเห็นว่าฉันมีทักษะการต่อสู้ระดับสูงคุณก็ทนความโลภได้ไม่นาน เมื่อโคเฉวียนได้ยินหลินเย่าหยางพูดแบบนี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปและพูดอย่างรีบร้อน หลินเย่าหยางฉันจะให้โอกาสคุณทิ้งแกนคริสตัลไว้แล้วออกไปอย่างรวดเร็ว พวกเราจะปล่อยคุณไป เมื่อพูดจบโคเฉวียนก็แสดงสีหน้ายุติธรรมหลินเย่าหยางหัวเราะอย่างโกรธจัดและพูดด้วยเสียงที่ทุ้มลึก โคเฉวียนคุณไม่ต้องการใบหน้าของคุณจริงๆ หลังจากนั้นหลินเย่าหยางก็เปิดทางให้มองเห็นเต็นท์ของเขาที่อยู่ข้างหลัง หลินเย่าหยางชี้ไปที่รอยกรีด3รอยบนเต็นท์ที่ทำโดยโคเฉวียนและผู้ช่วยอีก2คนของเขาด้วยมีดแล้วพูดว่า ฮ่าฮ่านี่คือสิ่งที่กัปตันทีมของพวกคุณย่องมาทำบนเต็นท์ของฉันในตอนกลางดึก หลินเย่าหยางชี้ไปที่ท่อนไม้ไผ่3ท่อนที่เหลืออยู่บนพื้นแล้วพูดต่อ หลอดไม้ไผ่3หลอดนี้คืออุปกรณ์ที่โคเฉวียนใช้พ่นยาใส่เต็นท์ของฉัน โชคดีที่ฉันรู้ตัวก่อนไม่เช่นนั้นฉันคงหมดสติเพราะยาไปแล้ว พอกัปตันโคเฉวียนเห็นคนออกมากันเยอะก็เร่งให้พวกคุณมาล้อมฆ่าฉันคุณโง่ขนาดที่ไม่มีใครรู้ว่าถูกใช้เป็นแค่เบี้ยหรือ เมื่อหลินเย่าหยางพูดแบบนี้ใบหน้าของโคเฉวียนก็เปลี่ยนไปและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น หลินเย่าหยางคุณอย่ามาใส่ร้ายจะรู้ได้ยังไงว่าใครกรีดเต็นท์ของคุณ หลินเย่าหยางเยาะเย้ยและถามว่านั่นสินะโคเฉวียนกลางดึกทำไมคุณไม่นอนแล้วยังลากเพื่อนทั้งสองของคุณออกมาอีก มันผิดปกติไหมหรือคุณชอบผู้ชาย หลินเย่าหยางหยอกล้อโคเฉวียนและต่อว่าหลังจากได้ยินคำพูดของหลินเย่าหยางทหารรับจ้างเหล่านี้ก็มีเวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันเมื่อสักครู่กัปตันโคเฉวียนไม่ได้ให้เวลาพวกเขาคิดด้วยซ้ำเร่งให้พวกเขาพุ่งเข้าใส่หลินเย่าหยางอีท่าเดียวยังไม่มีโอกาสพูดคุยกับหลินเย่าหยางด้วยซ้ำนี่เป็นเรื่องน่าสงสัยจริงๆยิ่งไปกว่านั้นทักษะคลื่นเสียงงอของหลินเย่าหยางนั้นดีกว่าของงอโคเฉวียนอย่างเห็นได้ชัดเป็นไปได้ที่โคเฉวียนจะเกิดความโลภเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ทหารรับจ้างทั้งหมดก็กลับมามีสติอีกครั้งสายตาของพวกเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อมองไปที่โคเฉวียน โคเฉวียนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับท่าทีของคนเหล่านี้ที่อยู่รอบตัวเขาใบหน้าของเขาเริ่มดูน่าเกลียดเล็กน้อยหลินเย่าหยางกล่าวต่ออีกอย่างคุณคิดว่าคนแค่ 10-20 คนจะจัดการฉันได้หรือ555หลินเย่าหยางไม่ได้คุยโวมากเกินไปเขามองดูคนเหล่านี้ เงียบๆจากนั้นก็หันกลับไปมองโคเฉวียนและพูดอย่างเย็นชาโคเฉวียนคุณต้องตายวันนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้หลินเย่าหยางพูดคาดโทษประหารชีวิตหลังจากได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของโคเฉวียนก็เปลี่ยนไปอย่างมากเขารู้ว่าหลินเย่าหยางสามารถบดขยี้ตัวเองได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลินเย่าหยางเป็นคนโหดเหี้ยมไม่ใช่คนใจอ่อนโคเฉวียนเชื่อว่าหลินเย่าหยางจะทำในสิ่งที่พูดอย่างแน่นอนโคเฉวียนไม่รู้ว่าจะพูดปกป้องตัวเองอย่างไรหลินเย่าหยางจึงหัวเราะเยาะทำไมไม่พูด ราดน้ำสกปรกใส่ฉันต่อไป ฉันสามารถฆ่าคุณพร้อมกับผู้ชายสองคนนั้นก็ได้แต่ฉันไม่ได้ทำคุณคิดว่าฉันกลัวความแข็งแกร่งของคุณ จริงๆเหรอคุณมีพลังเท่าผายลมแค่เห็บหมัดไอ้ขยะ หลินเย่าหยางพูดทีละคำอย่างช้าๆหลังจากได้ยินสิ่งนี้โคเฉวียนมีใบหน้าที่ไม่แน่นอนทหารรับจ้างทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเฝ้าดูเขาที่กำลังจะเผชิญหน้ากับหลินเย่าหยางอย่างดุเดือดโคเฉวียนยืนอยู่ที่เดิมหลังจากผ่านไปนานเขาดูเหมือนจะตัดสินใจต่อสู้อย่างหนักและคำรามออกมา อากฉันจะสู้กับคุณ ร่างของโคเฉวียนเคลื่อนไหวพุ่งออกไปเหมือนลูกศรตรงไปหาหลินเย่าหยาง หลินเย่าหยางยืนนิ่งการโจมตีของโคเฉวียนไม่สามารถทำร้ายเขาได้แสงสีดำบนมือขวาควบแน่น หลังจากเห็นสิ่งนี้ดวงตาของโคเฉวียนก็ฉายแววแห่งความทุกข์ระทมเขารู้ว่าชะตากรรมของเขาไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้ว โคเฉวียนหวังว่าแสงสีดำของหลินเย่าหยางจะไม่ทำให้เจ็บปวดมากนักความมุ่งมั่นปรากฏในดวงตาของเขา หลินเย่าหยางใช้ทักษะระดับลึกลับพลังแห่งราชามดอยพรให้ตัวเอง บทที่ 28 แสงสีดำอันแข็งแกร่งห่อหุ้มแขนทั้งข้างของหลินเย่าหยาง ฟุบ เสียงดังออกมาจากแขนของหลินเย่าหยางราวกับว่ามีอะไรบางอย่างหลุดออกมาจากมือของเขา แต่เนื่องจากแขนของหลินเย่าหยางทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีดำจึงไม่มีใครเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน ใบหน้าของหลินเย่าหยางเย็นชาเขาจะไม่มีวันใจอ่อนกับผู้ที่พยายามฆ่าตัวเอง หากโคเฉวียนที่ถูกจับได้ขอความเมตตาแต่แรกหลินเย่าหยางอาจจะให้โอกาสเขาก็ได้ อย่างไรก็ตามชายคนนี้ยังต้องการใส่ร้ายเพื่อให้ทหารรับจ้างทั้งหมดโจมตีเขา ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาโคเฉวียนสามารถถือได้ว่าเป็นคนตายไปแล้ว เสียงที่ดังออกมาจากแขนคือแก่นอัฐิแมงมุมหน้าผีที่เขาได้มาก่อนหน้านี้ หลินเย่าหยางพบว่าหลังจากปลดปล่อยแก่นอัฐิแมงมุมหน้าผีมันจะเจาะออกมาจากหลังมือของเขาเหมือนขาแมงมุมไม่ได้ให้รู้สึกที่ไม่สบายตัวเลย ขาแมงมุมดูเป็นหนึ่งเดียวกับหลังมือของเขาไม่มีความรู้สึกไม่เชื่อฟัง หลินเย่าหยางยังไม่มีเวลาทดสอบพลังของแก่นอัฐิแมงมุมหน้าผีที่ได้มา ตามคำอธิบายของระบบระดับของเขาต่ำเกินกว่าที่จะปลดปล่อยพลังทั้งหมดได้ แก่นอัฐิสัตว์ร้ายจะวิวัฒนาการไปพร้อมอมกับความแข็งแกร่งของผู้ครอบครอง ดังนั้นถือว่าหลินเย่าหยางได้รับอาวุธทรงพลังมาโดยไม่รู้ตัวแต่เขายังไม่สามารถระบุได้ว่าคืออะไร เมื่อเขาถามระบบระบบก็ไม่ได้ให้คำตอบเชิงบวกกับตัวเองบอกแค่ว่ามันแตกต่างกันไปแล้วแต่คนต้องสำรวจด้วยตัวเอง เนื่องจากโคเฉวียนมาหาที่ประตูด้วยตัวเองก็ปล่อยให้เขาเป็นวัตถุทดลอง ด้วยพรของพลังแห่งราชามดแขนของเขาจะถูกปกคลุมด้วยแสงสีดำหลังจากแก่นอัฐิแมงมุมหน้าผีถูกปลดปล่อยออกมามันจะถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีดำเช่นกัน คนนอกไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ในแสงสีดำได้เวลาต่อสู้กับผู้คนย่อมทำให้พวกเขาจะประหลาดใจและมีบทบาทสำคัญได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้คนรู้ว่าตัวเองมีแก่นอธิสัตว์ร้าย โคเฉวียนรีบวิ่งตรงไปหาหลินเย่าหยางแสงสีเหลืองดินพันรอบตัวเขา ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังโคเฉวียนปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่ศักยภาพถูกใช้ประโยชน์สุดขีด โคเฉวียนไม่เคยใช้พลังชีของเขาถึงระดับนี้ ร่างกายของโคเฉวียนเปล่งประกายด้วยแสงสีเหลืองสดใสชั้นของเหล็กและหินพันรอบหมัดของเขา ยักษ์โคเฉวียนคำรามและโบกหมัดไปที่หลินเย่าหยาง หลินเย่าหยางหัวเราะเขาใช้พลังเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นด้วยหมัดธรรมดาเขาก็โบกมือไปที่โคเฉวียนเช่นกัน ฉึก เมื่อหมัดทั้งสองปะทะกันเสียงที่เกิดขึ้นไม่ใช่เสียงของการปะทะทางกายภาพแต่เป็นเสียงของวัตถุมีคมที่เจาะเข้าไปในร่างกาย ทหารรับจ้างรอบๆมีท่าทางสับสนแต่พวกเขาไม่เห็นอาวุธใดๆ อย่างไรก็ตามความรู้สึกของโคเฉวียนแตกต่างออกไป หลังจากหมัดทั้งสองปะทะกันเขาเป็นคนแรกที่รับแรงกระแทกโคเฉวียนรู้สึกว่าปลายแขนของเขาทั้งหมดถูกทะลวงด้วยวัตถุที่ตรงและแข็ง โคเฉวียนเป็นจอมยุทธขั้นหนึ่งเขาใช้ชี่ทั้งหมดเพื่ออวยพรมหมัดของเขาเขาทุ่มทั้งชีวิตเพื่อโจมตีและความหวังทั้งหมดของเขาก็ถูกฝากไว้ในหมัดนี้ พลังที่ทุ่มลงไปขนาดนั้นกลับเหมือนเต้าหู้ที่ถูกเจาะทะลุอย่างง่ายดายจากนั้นหมัดของเขาก็ชนกับหมัดของหลินเย่าหยาง หลังจากที่มือของโคเฉวียนถูกเจาะเขาก็คิดว่าจะถูกกลืนหายไปด้วยแสงสีดำบนมือของหลินเย่าหยางเขาจะหมดสติและตายไปตามระเบียบอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นแตกต่างไปจากสิ่งที่เขาจินตนาการไว้โดยสิ้นเชิงชั่วขณะหนึ่งโคเฉวียนพบว่าประสาทสัมผัสของเขาไม่เคยชัดเจนขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเขารู้สึกเพียงว่าเขาสามารถมองเห็นสิ่ง ต่างๆที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรได้ยินสิ่งที่ทหารรับจ้างกระซิบกันและรู้สึกถึงขนทุกเส้นบนร่างกายตัวเองความรู้สึกนั้นชัดเจนมาก แต่ผลข้างเคียงของความรู้สึกที่ชัดเจนก็คือความรู้สึกเจ็บปวดนั้นรุนแรงกว่าปกติเมื่อความเจ็บปวดเข้ามาการแสดงออกบนใบหน้าของโคเฉวียนก็เปลี่ยนไปใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวอย่างกระทันหัน อากไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเสียงกรีดร้องมันเหมือนกับซอมบี้ที่มีคอเน่าเฟะคลานออกมาจากพื้นดินหรือเสียงที่เกิดจากล้อไม้ที่หักกำลังวิ่งสีหน้าหวาดกลัวของโคเฉวียนดูน่ากลัวอย่างยิ่งใบหน้าของทหารรับจ้างทุกคนเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาสีหน้าของโคเฉวียนพวกเขาไม่อาจเดาได้ว่าโคเฉวียนกำลังทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดประเภทใด หลินเย่าหยางไม่แปลกใจเขารู้ว่านี่เป็นเอฟเฟกต์พิเศษที่มาพร้อมกับแก่นอัฐิแมงมุมหน้าผีเมื่อแทงเข้าไปในร่างกายของคนอื่นเขาสามารถเลือกได้ว่าจะหลั่งสารพิษหรือไม่มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับประสาทสัมผัสของผู้อื่นได้อย่างมากแม้ว่ามันจะฟังดูเหมือนว่าทำให้ผู้อื่นแข็งแกร่งขึ้นแต่ จริงๆแล้วมันคือสารพิษที่ร้ายกาจอย่างมากชนิดหนึ่งสารพิษประเภทนี้หากใช้เป็นเครื่องมือทรมานก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนตายอย่างแน่นอน ในตอนนี้หลินเย่าหยางยังคงไม่เข้าใจว่าทักษะที่มาพร้อมแก่นอัฐิสัตว์ร้ายมีลักษณะการใช้งานโดยเฉพาะอย่างไรภายใต้ความเจ็บปวดออร่าของโคเฉวียนอ่อนลงร่างกายทั้งหมดก็อ่อนลงไม่มีร่องรอยของเลือดบนใบหน้าของเขาทั้งสองคนยังสู้กันไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำโคเฉวียนก็สูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ไปแล้ว โคเฉวียนรวบรวมสติสัมปชัญญะและพละกำลังที่เหลือเพียงเล็กน้อยกล่าวว่านี่มันเป็นไปได้ยังไง นี่มันทักษะประเภทไหนหลินเย่าหยางมองโคเฉวียนอย่างเย็นชาและกระซิบว่ามันไม่ใช่ทักษะการต่อสู้ มันคือแก่นอธิสัตว์ร้าย บทที่ 29 หลังจากได้ยินสิ่งที่หลินเย่าหยางพูดดวงตาของโคเฉวียนก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อเขาแค่คิดว่าแม้ว่าจะถึงเวลาที่เขาต้องตายหลินเย่าหยางก็จะไม่บอกเขาว่าตายด้วยท่าไม้ตายแบบไหนแถมยังแต่งเรื่องโกหกเกี่ยวกับแก่นอธิสัตว์ร้ายขึ้นมาด้วย นั่นก็เพราะแก่นอธิสัตว์ร้ายเป็นสิ่งที่โคเฉวียนไม่เคยเห็นมาก่อนเขาคิดว่ามันเป็นเพียงข่าวลือที่ไม่เคยปรากฏในสถานที่เล็กๆแห่งนี้มันจะปรากฏอยู่ในตัวเด็กตระกูลหลินได้อย่างไรเป็นไปได้ยังไงคุณโกหกลำคอของโคเฉวียนเต็มไปด้วยเลือดและน้ำลายสีดำเขาหายใจไม่ออกและสงสัย หลินเย่าหยางไม่สนใจว่าโคเฉวียนจะเชื่อสิ่งที่เขาพูดหรือไม่โคเฉวียนกำลังจะตายส่วนแก่นอธิสัตว์ร้ายยิ่งคนรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นครอกหลังจากคายฟองเลือดก้อนสุดท้ายโคเฉวียนก็ทรุดลงกับพื้นเมื่อร่างของโคเฉวียนล้มลงหลินเย่าหยางก็เก็บแก่นอธิสัตว์ร้ายกลับเข้าไปในมือของเขา ขาแมงมุมหดกลับเข้าไปในหลังมือของหลินเย่าหยางอย่างรวดเร็วราวกับว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนไม่ทิ้งร่องรอยใด สิ่งเดียวที่พิสูจน์ได้ว่าขาแมงปรากฏขึ้นมาก็คือหมัดของโคเฉวียนที่เชื่อมต่อกับปลายแขนของเขามีรูลึกขนาด3 นิ้ว ในเวลานี้เสียงของระบบดังขึ้นในใจของหลินเย่าหยาง คุณสังหารโคเฉวียนจอมยุทธขั้น1และผู้ฝึกยุทธขั้น9 3 คน เนื่องจากระดับของศัตรูต่ำเกินไปจึงไม่ได้รับรางวัลพิเศษ ติ๊ง ได้รับคะแนนประสบการณ์ 2,000 คะแนน ติ๊ง ทักษะระดับลึกลับขั้นกลาง พลังแห่งราชามดความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น ติ๊ง ทักษะการต่อสู้ระดับลึกลับขั้นสูงราชสีห์คำราม5ด่านความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น เสียงในหัวของหลินเย่าหยางเงียบลงหลังจากได้รับรางวัลชุดหนึ่ง เป็นไปตามคาดท้ายที่สุดแล้วมันไม่เหมือนกับที่เขาจัดการกับหยินจื้อผิงและแมงมุมหน้าผีที่สังหารข้ามระดับเล็กๆนับไม่ถ้วนหรือแม้แต่ระดับใหญ่ นี่เป็นการสังหารหมู่ฝ่ายเดียวโดยสมบูรณ์หลินเย่าหยางแทบไม่มีเหงื่อออกบนร่างกายเลย ทหารรับจ้างที่ยืนอยู่รอบๆทุกคนต่างมองมาที่หลินเย่าหยางโดยไม่มีข้อยกเว้นดวงตาของทุกคนเป็นประกายด้วยความกลัว ท้ายที่สุดแล้วประสิทธิภาพการต่อสู้ของหลินเย่าหยางก็เหนือชั้นเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับคนเหล่านี้ก็เหมือนฟ้ากับเหวเทียบกันไม่ได้ อึกอึก ทหารรับจ้างกลืนน้ำลายลงคออย่างเงียบๆเอื้อมมือไปเช็ดเหงื่อที่มือบนกางเกง หลินเย่าหยางมองพวกเขาอย่างเย็นชาและพูดว่า อย่ากังวลฉันจะไม่ฆ่าพวกคุณ ทหารรับจ้างทั้งหมดที่มองหลินเย่าหยางกำลังรอดูท่าทีบางคนเริ่มคิดในหัวแล้วว่าหากหลินเย่าหยางต้องการฆ่าคนเขาควรเริ่มหลบหนียังไงถึงจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินหลินเย่าหยางพูดแบบนี้ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามใจของทุกคนก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย หลินเย่าหยางพูดเสียงดังขึ้นและพูดว่า แต่ทุกคนก็ตั้งใจฟังอีกครั้งจ้องมองหลินเย่าหยางและรอให้เขาพูดคำต่อไป รู้ไหมว่าการฆ่าพวกคุณมันง่าย ถ้าฉันต้องการไม่มีใครสามารถไปถึงเมืองได้อย่างปลอดภัย ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูได้ฉันจะให้คุณวิ่งไปก่อน5 นาที หลินเย่าหยางพูดด้วยท่าทีเกินจริงเขาล่อลวงให้พวกเขาวิ่งก่อน5 นาทีแล้วค่อยไล่ล่า ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาคือคนที่ทำมาหากินในเทือกเขาสัตว์ร้ายตลอดทั้งปีพวกเขามีแผนในใจที่พวกเขาสามารถวิ่งได้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดหรือที่ที่พวกเขาสามารถซ่อนตัวได้ เหตุผลหลักที่หลินเย่าหยางทำแบบนี้ก็เพื่อทำให้พวกเขากลัวแน่นอนว่าผลออกมาดีมาก ทันทีที่พูดจบทหารรับจ้างที่ขี้ขลาดบางคนถึงกับร่างกายสั่นเทารออยู่นานก็ไม่มีทหารรับจ้างคนใดลุกขึ้นยืนเพื่อพูดว่าต้องการวิ่งหนีพวกเขาไม่ใช่คนโง่ใครออกมาเสี่ยงตายเป็นคนแรกก็โง่แล้ว หลินเย่าหยางมองพวกเขาพยักหน้าและพูดต่อ ฉันจำทุกคนได้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ถ้าฉันกลับมาที่เมืองและได้ยินเกี่ยวกับตัวเองแม้แต่น้อย ฉันจะไม่สนใจว่าใครเป็นคนพูด ในพวกคุณมากกว่า20 คนจะไม่มีใครรอดไปได้ หลินเย่าหยางพูดด้วยเสียงที่ทุ้มลึกเขาตั้งใจลดเสียงของเขาให้ต่ำลงมากเพื่อทำให้เกิดความตึงเครียด ทหารรับจ้างที่ยืนอยู่รอบๆไม่มีใครกล้าพูดอะไรพวกเขาไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงเชื่อจากใจจริงว่าหลินเย่าหยางจะทำในสิ่งที่เขาพูดอย่างแน่นอน ที่หลินเย่าหยางทำเช่นนี้ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาเกรงว่าทหารรับจ้างเหล่านี้จะแพร่กระจายข่าวไปทั่วเมืองเกี่ยวกับทักษะระดับสูงของเขา หากเรื่องดังกล่าวแพร่กระจายออกไปมีความเป็นไปได้ที่จะนำปัญหาไม่รู้จบมาสู่เขา นี่คือทักษะการต่อสู้ระดับลึกลับขั้นสูงแค่ทักษะการต่อสู้ระดับลึกลับขั้นต่ำก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้แข็งแกร่งบางคนอิจฉาผู้เชี่ยวชาญจากเมืองอื่นหรือแม้แต่ในเมืองอาจจะลอบสังหารเขาเพื่อรับทักษะการต่อสู้ ในปัจจุบันความแข็งแกร่งของหลินเย่าหยางยังคงอ่อนแออย่างดีที่สุดถือได้ว่าเป็นแค่บุคคลระดับสูงในสถานที่เล็กๆอย่างเมืองชิงเย่หากออกจากเมืองชิงเย่ไปเมืองที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยจะได้พบกับผู้แข็งแกร่งในศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าทักษะของเขาจะทรงพลังเพียงใดมันก็ไร้ประโยชน์เหมือนเตรียมชุดแต่งงานให้คนอื่นนั่นเอง นี่คือการระงับด้วยความแข็งแกร่งที่แท้จริงอย่างไรก็ตามหลินเย่าหยางไม่ต้องการฆ่าทหารรับจ้างเหล่านี้ทั้งหมดมันโหดร้ายเกินไปที่ต้องฆ่าทหารรับจ้างทั้งหมดเพื่อปิดปากสุดท้ายหลินเย่าหยางเลือกการประนีประนอมดังกล่าวอย่างไรก็ตามวิธีนี้เต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอน บทที่ 30 แค่ทหารรับจ้างหลุดอะไรไปสักนิดข่าวก็จะแพร่กระจายเหมือนไวรัสท้ายที่สุดแล้วมันเป็นทักษะระดับลึกลับแม้จะเป็นเพียงข่าวลือแต่ก็ยังมีคนนับไม่ถ้วนที่ยอมเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเพื่อคว้าโชคใหญ่ถ้าได้รับทักษะขั้นสูงเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลายเป็นปรมาจารย์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกปีสถานที่อันตรายจำนวนมากถูกเปิดขึ้นบนแผ่นดินใหญ่มีคนมากมายเสียชีวิตที่นั่นแต่ก็ยังมีผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ไปที่นั่นอยู่ดีไม่ใช่เพื่อรับมรดกของเจ้าของถ้ำดั้งเดิมหรอกหรือหลินเย่ายังยืนอยู่ที่นั่นมองไปที่ทหารรับจ้างและขมวดคิ้วเขารู้ว่าใน9กรณีจาก10กรณีเมื่อมีคนได้รับข่าวจะต้องมาตามล่าตัวเองแต่เขาไม่อาจหักใจฆ่าทหารรับจ้างทั้งหมดเพื่อปิดปากพวกเขาได้ หลินเย่าหยางเห็นว่าไม่ไกลนักหญิงสาวชุดดำที่ยืนอยู่ข้างเต็นท์กำลังจ้องมองมาด้วยแสงส่องและเงาทำให้หลินเย่าหยางไม่รู้ว่าเธอกำลังมองอะไรอยู่แต่หลินเย่าหยางยังคงรู้สึกขอบคุณหญิงสาวชุดดำคนนี้มากหากเธอไม่ได้เตือนตัวเองก่อนหน้านี้เขาอาจตกอยู่ในปัญหาภายใต้ยาของโคเฉวียน หลินเย่าหยางพยักหน้าให้หญิงสาวชุดดำเพื่อกล่าวคำอำลาจากนั้นเขาก็คลายเชือกถุงเงินที่เอวของเขามีเหรียญทองมากกว่า20เหรียญในนั้นเพียงพอสำหรับทหารรับจ้างทุกคนที่นี่ให้แบ่งกันอย่างน้อยพวกเขาจะได้ไม่เข้าไปในป่าแบบเสียเที่ยวหลังจากมอบเงินในกระเป๋าของเขาหลินเย่าหยางก็หันหลังเพื่อจากไปเขาแอบไปที่ร่างของราชางูเกล็ดเขียวที่ถูกโคเฉวียนฆ่า เขาไม่รู้ว่าแกนคริสตัลของราชางูเกล็ดเขียวทั้งสองยังอยู่ไหมหากมีสัตว์ร้ายตาบอดเอามันไปแล้วหลินเย่าหยางจะต้องอกแตกตายด้วยความผิดหวังหลินเย่าหยางวิ่งไปอธิษฐานไปในใจอย่างเงียบๆร่างของราชางูเกล็ดเขียวอยู่ไม่ไกลจากที่นี่หลินเย่าหยางวิ่งไปไม่นานก็ถึง มองแวบเดียวก็เห็นเพียงกระดูกสีขาวหนาๆส่วนหนึ่งที่ส่วนหางของร่างราชางูเกล็ดเขียวนี่มันอะไรกันคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นมั้งหลินเย่าหยางรีบไปข้างหน้าแล้วเห็นเงาสีดำจำนวนมากอยู่รอบๆร่างของราชางูเกล็ดเขียวหัวใจของหลินเย่าหยางจมดิ่งลงคงจะไม่ถูกสัตว์ร้ายที่โง่เขลากิน จริงๆหรอกนะเขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วมองดูอย่างใกล้ชิดปรากฏว่าหนูไฟกลุ่มใหญ่กำลังแทะร่างของราชางูเกล็ดเขียว ระดับของหนูไฟค่อนข้างต่ำและประสิทธิภาพการต่อสู้ก็ไม่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นการกินศพของสัตว์ร้ายอื่นๆจึงเป็นเรื่องปกติหลินเย่าหยางสังเกตเห็นว่าหนูไฟที่กำลังแทะศพไม่มีตัวไหนกล้าแทะส่วนหัวของราชางูเกล็ดเขียวเมื่อมองดูอย่างใกล้ชิดดวงตาทั้งสองข้างที่เป็นแกนคริสตัลของราชางูเกล็ดเขียวกำลังเปล่งประกายในความมืด ยิ่งไปกว่านั้นแกนคริสตัลยังคงเปล่งออร่าของราชางูออกมาออร่าแบบนั้นทำให้หนูไฟกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้เป็นธรรมดาที่ไม่มีหนูตัวใดกล้าที่จะแทะส่วนหัวเวลาปกติหนูไฟจะอยู่ให้ห่างที่สุดเท่าที่จะทำได้หากยังไม่ได้รับการยืนยันว่าราชางูเกล็ดเขียวตายแล้วพวกมันคงไม่กล้าเข้ามากินต่อให้มีดีมีหัวใจเสือก็ตาม หนูไฟที่กำลังกินอาหารอย่างตั้งใจดูเหมือนจะสังเกตเห็นการมาถึงของหลินเย่าหยาง เสียงจี๊ดหลุดออกจากปากหนูไฟตัวหนึ่งเมื่อหนูไฟที่อยู่รอบๆได้ยินพวกมันก็ส่งเสียงใส่หลินเย่าหยางจี๊ดจี๊ดจี๊ดหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยเมื่อเห็นหนูไฟแสดงความดุร้ายต่อหน้าตัวเอง หลินเย่าหยางใช้พลังแห่งราชามดปล่อยแรงกดดันกระจายไปยังหนูไฟที่อยู่รอบๆหนูไฟรู้สึกทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติและรู้ว่านี่คือมนุษย์ที่อาจมีพลังมากกว่าราชางูเกล็ดเขียวทันใดนั้นพวกมันก็นั่งยองๆไม่มีหนูตัวใดกล้าส่งเสียงหลินเย่าหยางยักไหล่และเดินไปที่หัวของราชางูเกล็ดเขียว หนูไฟทั้งหมดรอบตัวเขาตัวสั่นราวกับกลัวว่าหลินเย่าหยางจะฆ่าพวกมันเมื่อหลินเย่าหยางไปถึงหัวของราชางูเกล็ดเขียวเขาอดไม่ได้ที่จะมีความสุขเมื่อเห็นแกนคริสตัลสองแกนที่เปล่งแสงสีเขียวในความมืดแกนคริสตัลของระดับนี้ไม่สามารถหาได้ในตลาดถือได้ว่าเป็นสิ่งมีค่าแต่ไม่มีตลาด แม้ว่ามันจะตายไปแล้วแต่หัวของราชางูเกล็ดเขียวก็ยังคงมีลักษณะที่ดุร้ายมันมีเขี้ยวใหญ่สองอันเปล่งแสงสีขาวเล็กน้อยภายใต้แสงจันทร์หลินเย่าหยางพูดกับตัวเองว่าเขี้ยวสองอันก็ควรถอนออกไปเช่นกันบางทีมันอาจใช้เป็นอาวุธได้มันดูดีมากหลินเย่าหยางหยิบมีดออกมางัดแกนคริสตัลสองอันออกจากตำแหน่งดวงตา จากนั้นก็ลอกเขี้ยวทั้งสองอันออกมา หัวของงูที่สูญเสียดวงตาดูดุร้ายมากขึ้นทำให้หลินเย่าหยางรู้สึกไม่สบายใจเขาหันหลังจากไปภายใต้ดวงตาที่สั่นเทิ้มของหนูไฟกลุ่มหนึ่งที่อยู่รอบตัวเขาเมื่อกลุ่มหนูไฟเห็นว่าหลินเย่าหยางจากไปในที่สุดโดยไม่ได้ทำร้ายใครเลยพวกมันก็ค่อนข้างมีความสุข หนูไฟตัวหนึ่งที่เป็นผู้นำชี้ไปที่หนูไฟตัวเล็กในกลุ่มจากนั้นก็ชี้ไปที่ด้านหลังของหลินเย่าหยางหนูไฟตัวเล็กหลังจากได้รับคำสั่งของผู้นำมันก็เดินตามหลังหลินเย่าหยางไปหลังจากหนูไฟตัวเล็กออกไปหนูไฟที่เหลือก็กินกันต่ออย่างมีความสุขหลินเย่าหยางเดินคนเดียวในเทือกเขาสัตว์ร้ายในเวลากลางคืน เสียงคำรามทุกประเภทของสัตว์ร้ายก็ดังมาจากทั่วทุกที่ในป่าที่มืดมนเพิ่มความรู้สึกสยองขวัญเล็กน้อย